สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566เนาะค่ะเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้าผู้ใดขอหมายเลขบัญชียายไพมายายไพบอกกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กสิกรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ137 152 7229เนาะค่ะพี่น้องยายไพแต่ว่ายายไพเขียนลงไปให้แล้วเพิ่นขอมาย่านเพิ่นบ่เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางนี่เป็นแนวทาง สูตรใหม่ว่าซั่นพี่น้องแนวทางหน่วยบนเฉพาะหลักหน่วยเด้อพี่น้องหน่วยบนอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะ งวดที่แล้ว678มา8เนาะพี่น้องเอ้ยมา8พะนะพี่น้องเว้าแต่ขั้นตอนแรกก็เว้าผิดแล้วเนาะมา6เนาะค่ะเนาะออก446เดี๋ยวเกือบเป็น644คือเก่าก็คือข้างล่างเนาะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าหน่วยบน หน่วยโดนงวดนี้อยู่ที่901ว่าซั่นพี่น้อง901ตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางเฉพาะหลักหน่วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าสำหรับผู้ใดแนวทางเลขวิ่งยายไพลงให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเด่นบนมาตัว0กับ1เนาะค่ะเนาะแล้วก็ดับ8ล่างเนาะค่ะยายไพบอกแล้วช่องยายไพยายไพสีเนาะค่ะเนาะลงให้แล้วเนาะค่ะมาเบิ่งคู่โต๊ดบนสูตรนี่งวดก่อนนูนเข้า66ล่างงวดนี้เข้า46บนเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า27 77 3 23และ73เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนงวดที่แล้วเข้าเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อว่างวดนี้สิเข้าบ่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ากับพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคู่โต๊ดบนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมหมายเนาะค่ะอาจารย์สมหมายเพิ่นบอกว่า เด่นล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว478มา44เนาะค่ะเนาะงวดนี้259 259ตัวใดสิมาว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์เด่นล่างอาจารย์สมหมายสูตรนี้กับเขาดีของเพิ่นนี่ได้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้า โอ้ อันนี้เป็นแนวทางของแอดสม เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่ามาตัวว่าสั่นเด่นบนมาตัวเนาะจ้ะน่าจะมาได้บนล่างงวดที่แล้ว6กับ7เนาะค่ะพี่น้องเนาะ 6 กับ 7ของแอดสมเนาะพี่น้องเนาะมา6บนเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า4กับ5 4กับ5มาตัวว่าซั่นเนาะพี่น้องพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดสมเนาะค่ะขนมไทยว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดสบายเนาะค่ะเนาะเด่นบนทุกหลักเนาะค่ะมาได้ทุกหลักเด่นบน70งวดแล้วบ่ทันได้หลุดว่าซั่นเนาะพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้ที่71ว่าซั่นพี่น้องค่ะ5 6 7มาโตว่าซั่นอันนี้คือแนวทางเทิงเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาได้ค่ะ เด่นมาได้ทุกหลักเนาะค่ะเนาะแอดสบายเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดญาทิพย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดับขาดล่างงวดนี้ดับ6ว่าสั่นค่ะดับขาดล่าง6งวดที่แล้วดับ6ออก 44งวดนี้ดับ6อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะดับขาดล่างแอดญาทิพย์ดับ6มีเขาไม่ลดเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางเลขดับของแอดญาทิพย์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าเบิ่งแนวทางแอดเงินจันแก้วเนาะค่ะงวดที่แล้วเขา 44เนาะค่ะเนาะงวดนี้มาตามต่อค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า03 04 08 05และ07มักตัวใดกะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นใดเนาะค่ะเนาะ แอดเงินจันแก้วว่าซั่นพี่น้องเนาะมากับจวดจ้าดได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดเรือรวยว่าซั่นงวดที่แล้วแอดรวยๆเขาโตๆเนาะค่ะเนาะให้64ออก46เนาะค่ะขอโทษเด้อพี่น้องเสียงนกฮ้องกันยายไผบ่อัดคลิปเพิ่นก็บ่ฮ้องพออัดคลิปขึ้นมาเพิ่นก็ฮ้องทันทีเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า90 04 10 95 05 15เน้น90กับ15เนาะค่ะพี่น้องแอดรวยๆเข้าดีเด้พี่น้องสูตรนี้เนาะของอาจารย์ท่านนี้เข้าดีแต่ว่าตัวเน้นบางครั้งก็เข้าตัวเน้นบางครั้งก็บ่เข้าตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอื้อยหลาเอื้อยหลาฟันเม็ดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เอื้อยหลาฟันเม็ดเดียวงวดที่แล้ว64เนาะค่ะออก46เนาะจ้าเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้าเอื้อยหลาบอกว่าวิ่งรูด0เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า608 708 308เม็ดเดียว08ข้างล่างเด่น6เนาะค่ะเนาะ06 26และ96ว่าซั่นสำหรับแนวทาง เด่นบนล่างเอื้อยหลาเพิ่นจะสรุปมาให้เนาะพี่น้องว่าสรุปตัวใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนอาจารย์ชนพลเนาะค่ะอาจารย์ชนพลบอกว่าเด่นบนงวดนี้งวดที่แล้วอาจารย์ชนพลให้เข่า4เนาะพี่น้องว่าเป็นเข่า6ว่าเป็นมา6เนาะค่ะมา4เนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่า7891เพิ่นเขียนผิดเนาะค่ะว่ามา6เนาะพี่น้องเนาะ เด่นบนของอาจารย์ชนพลงวดที่แล้วมา4เด้ออาจารย์ลงผิดเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งค่ะว่างวดนี้ตัวใดจะมาเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอดยาทิพย์เนาะค่ะ เบิ่งดับแล้วมาเบิ่งเด่นเพิ่นบานพี่น้อง 80564 8ติดดับตัดออกไปติดดับยายไพได้พี่น้องคันผู้ใดมักดับยายไพกะเป็นติดดับคันผู้ใดบ่มักดับยายไพกะ8ก็ยังเด่นเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ80564งวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วไม่เข้าเนาะค่ะงวดนี้มาตามต่อเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเข้าบ่เนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขเด่นล่างแอดยาทิพย์เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดคู่เมืองเนาะค่ะ10หน่วยข้างเทิงว่าซั่นพี่น้อง10หน่วยข้างเทิงงวดที่แล้ว682มา6เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า804 804มาตัวว่าซั่นสำหรับเด่น10หน่วยบนแอดคู่เมืองเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักแนวทาง10หน่วยบนแอดคู่เมืองก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มอาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะอาจารย์ดุยพลันมันมีชุดเต็ม แคปหน้าจอเลยเนาะ3ตัวยายไพ่อ่าน2ตัวให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเน้นอยู่ที่80 86 96 65และ87เนาะค่ะเน้นๆคือ65 86 96และ80เนาะ สำหรับแนวทางของอาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางอาจารย์ดุยพลันก็แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตรวจจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ชุดเต็มแคปหน้าจอเด้อยายไพ่บ่ได้อ่านให้ถ้าเลขหลายเนี่ยยายไพ่จะบ่ค่อยอ่านเนาะพี่น้องเนาะ อ่านแต่ตัวเน้นให้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ชนพลเนาะค่ะเด่นบนเพิ่น2สูตรเลยเนาะพี่น้องเนาะสูตรนี้เพิ่นบอกว่า125เด่นบนสูตรนี้125เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มราชเทวีเลขเด่นบนเนาะค่ะเนาะเด่นบนมาได้ทุกหลักเนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า890มาโตเนาะจ้ะมาได้ทุกหลักเนาะค่ะสำหรับแนวทางเด่นบนหนุ่มราชเทวีเนาะพี่น้องเนาะ มากับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเขามาปิดท้ายด้วยแนวทาง10หน่วยมาได้บนล่างของปูชัยเนาะพี่น้องเนาะ10หน่วยมาได้บนล่างปูชัยเราบอกว่า059มาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยแล้วก็มาได้ทั้งบนและล่างเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักแนวทาง10หน่วยบนปูชัย เด่นบนล่างเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า